ดวงรายเดือนนะคะของชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา 22 กุมภาถึง 21 มีนานะคะ เป็นโหราศาสตร์สากล หากไม่ทราบลัคนาสากลให้ดูในช่วงเวลาที่บอก ชาวราศีมีนนะคะ ก็ดาวเนปจูนเนี่ยยังอยู่ที่ตัวเองดาวเสาร์ด้วย แต่ว่าตัวคุณจะเริ่มขยับเขยื้อนทำอะไรมาได้ในตัวเองระดับหนึ่ง แล้วก็ดาวอังคารยังทำมุมดีนะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในเรือนสังคมที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะยังต้องปรับตัวหรืออึดอัดกับสิ่งรอบข้างอยู่ มันยังไม่ค่อยคลิก ยังไม่ค่อยได้แบบเต็มที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายังมีดาวยูเรนัสแล้วก็ดาวพฤหัสที่ทำมุมดีนะคะ กับตัวคุณเอง ถ้าคุณคิดอะไรได้มากแล้วก็รีบทำด้วยความมุ่งมั่นถึงแม้ว่าบางทีจะทำได้บ้าง ทำไม่ได้บ้าง ติดขัดบ้าง แต่ตัวคุณมีความมุ่งมั่นที่อยากจะทำอย่างเงี้ย มันจะมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะเกื้อหนุนจุนเจือมาให้ แล้วก็ยังมีความรักความห่วงใยจากคนในครอบครัวช่วยเหลือนะคะ ก็ถือว่ายังดีเลย หากใครโสดนะ ช่วงนี้มีโอกาสนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนไปเลย มีโอกาสที่อาจจะโดดเด่น หรือไปพบเจอเดินทางแล้วพบเจอความรักคนสนใจมีโอกาสได้นะคะ ส่วนในส่วนปลายเดือนมีโอกาสที่อาจจะได้ข่าวทางไกล หรือว่าติดต่อประสานงานทางไกล ได้รับข่าวดี ได้ข่าวสารจากทางไกลมีโอกาสนะ ช่วงกลางเดือนนะคะ ช่วงกลางเดือนต้องให้ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับคู่รักคนรัก การคำพูดอะไรอย่างเงี้ย ให้ระวังความคิดอะไรที่เรารู้สึกว่าเราคิดมากเกินไปหรือเราเครียด พูดอะไรกันแล้วไม่ค่อยชัดเจนให้ระวัง แต่ว่าคุณยังรู้สึกดีกันอยู่นะ ถ้ากับคู่รักคนรัก หรือการเงินอย่างเงี้ยนะคะ ให้ระวังว่าอาจจะใช้เงินค่อนข้างฟุ่มเฟือยในช่วงกลางเดือน ประมาณปลายเดือน การเงินค่อนข้างคล่องนะคะ ได้เงินจากการดูแลหรือว่าทำงาน service ดี